ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับ นะครับมื้อนี้ครับท่านผู้ชมมื้อนี้ช่องมาวิน Channel พร้อมด้วยหนุ่มอาร์มคนเดิมอำพล Channel นะครับ สามหนุ่มสามมุมนะครับท่านผู้ชม ก็ได้เดินทางมาที่จังหวัดสุรินทร์ครับ เพื่อมาขอโชคลาภนำ ปู่สมิงดำนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าศาลปู่สมิงดำนี่เป็นที่กล่าวขวัญเรื่องลือ เรื่อง ความศักดิ์สิทธิ์นะครับท่านผู้ชม เพิ่นศักดิ์สิทธิ์จน หมดผมต้องมาติดตามนะครับท่านผู้ชมต้องมาติดตามเพื่อมาขอเพิ่งบารมีมาขอโชคขอลาภนำปู่สมิงดำ นำไปฝาก FC นะครับท่านผู้ชม นะครับปาเดี๋ยวไปพ่อนุ่มอามครับคำพ้น Channel นับกันนะครับไปท่านผู้ชมไปครับ ก็ เขาไปกราบไหว้ ปู่เพิ่นนั่นเนาะครับ ครับครับครับ
ตา
นี่ครับท่านผู้ชม
มาหา
ศาลเจ้าปู่สมิงดำอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับท่านผู้ชม มื้อนี้ช่องน้มอามคนเดิมมาวิน Channel อัพพล Channel นะครับ มานำกันสามช่องสามหนุ่มสามมุม
มาหาผม
เพื่อมาขอโชคขอลาภมากราบไหว้
มา
ปู่
แม่น
สมิงดำนะครับ
เพราะว่าทำเพื่อ
เนี่ยนะครับ เขาไปหาหนุ่มอามครับอามพลเพิ่นกำลัง
แล้วผ่านมา แล้วต้องจักมือต้องเจอเพิ่นต้องพอ
ครับ คุยเลี้ยง
แม่นอีหลี
ปูนะครับ
นี่ก็สมหวังแล้ว
แต่มาหาเพิ่นคักๆ
สมหวังแล้วนะน้องอามเนาะ
ต้องเห็นอะไรหนึ่งหา
อ้าว
อืม ครับผม หนุ่มอามสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับหนุ่มอาม
ครับผม
มื้อนี้มื้อ
จัดตามคำขอ
จัดทางเขาขอ มื้อนี้เขาเดินทางมาไกลอยู่เด้เนาะ
คือเขาบอกไงเขามาธุระมาเห็นธุระสุรินทร์
อ่าอ๋อครับครับ
ที่นี่มาพอกับทางฝั่งพ้น
ครับผม
ก็เลยเดี๋ยวมานี่แหละมาหากันนี่แหละ
อ่า ครับ
ครับพอทั้งหนึ่งหาได้เนี่ย
อ๋อนุ่มมาเมื่อเทสเป็น15แล้วครับเลขอยู่สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อภพล Channel นะครับท่านผู้ชม
หา
มื้อนี้ก็ จังไดอะโชคดีอยู่ครับท่านผู้ชม
อ่ะ อืม
หนุ่มอาร์มเพิ่นก็ได้เดินทางมาจังหวัดสุรินทร์แต่ว่าเคยผ่านมาแล้วล่ะ
ทำมาแล้ว
อืม
หลายหลายมื้อล่ะก็ยังคิดฮอดปู่เจ้าสมิงดำอยู่แต่ว่าหาโอกาสมาถ่ายบ่ได้
อืมครับ
มื้อนี้เป็นเวลาดีประจวบเหมาะ เป๊ะเลยครับมื้อนี้ได้มาพ้อกัน3ช่องพอดี
ครับผมครับผม
มื้อนี้เฮามาขอเพิงใบบุญมาขอเพิงบารมีของปู่เจ้าสมิงดำเนาะ
ครับครับครับ
อยากให้ปู่นี่ได้ซอยเหลือเฮาแน่
ครับผมแมนแมนแมนครับแมนครับ
เพราะว่าเฮาลำบากกันทุกท่านทุกคนบ่ว่าสิเป็น FC หรือว่าช่องอำพลพี่มาวินนุ่มอามนี่ก็มีหนี้มีสินในการผู้ชมก็อยากมีหนี้มีสินอยากมาขอโชคลาภ
ถูกต้องครับ อืม ครับ
ก็อยากมีหนี้มีสินบ่อยากมีหนี้มีสินนะครับ
โอ้บ่แม่น
ผมอยากเมิดหนี้เมิดสินนะครับ
บอกผิด อยากหมดหนี้หมดสินโอ้ยเว้าหลงหน้าหลงหลัง
เออ
ผมมาอยากมีหนี้มีสินเลยครับ
เออ
อยากหมดหนี้หมดสินก็เลยได้มีโอกาสมาขอเพิงใบบุญปู่เจ้าสมิงดำน่ะเพื่อปู่เพิ่นจะให้โชคเข้าน้องวันนี้เนาะ
เออ ครับผมครับ
งวด
เอาสั้นล่ะ
ผมไป
นี้เพิ่นให้แน่นอน
ครับผม
เอาเดี๋ยวมาเตรียมธูปเทียนดอกไม้กราบไหว้บอกกล่าว
จักหน่อย
ปู่สมิงดำ
หันกล่องมาเบิ่งกันนะ จักหน่อยนุ่มอามบ่มีแนวเห็นหรอกครับผมนี่ขยะครับผมนี่ได้เก็บขยะขายแล้วครับผมนี่
อืม อ่า
เบิ่งนะครับผมนี่
อ่าขยะเป็นไร
เอาขยะปูสิเก็บไปขายเลย เบิ่งทาแกะขยะข่อย พอข่อยสิวัดไปหม่องอื่น
ครับเพราะว่ามันอ่างหนาศาลเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นสิเมียน
ว่าหันนะ ขอเสริมจังหน่อยวะ
ครับ
จังใดว่าอยากมีหนี้มีสิน
ว่า
อยากมีหนี้มีสินจังเลย
อยากหมดหนี้หมดสินครับ
อยากมัดหนี้มัด
ไอ
ท่านผู้ชม
สิน
ช่องอำพลเพิ่นมีหนี้มีสินหลายจนเคยตัวครับจะ <laughs> เอารอบนี้แหละครับปู่สมิงดำเพิ่นสงสารเพิ่นเมตตาเพิ่นจะให้โชคให้ลาภส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
เดี๋ยวเก็บขยะ แมนครับผม
อำพล Channel FC ทั้งบ้าน
แมนครับ แมนครับ
ทุกช่องที่มานำกันมื้อนี้ก็สิ โชคดีไปนำกันเพราะว่า ปู่สมิงดำเพิ่นจะให้โชคให้ลาภส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้วนะครับเอา
แม่นโชคดีแท้
ครับอธิษฐานแล้วก็ตั้งใจสาธุสาธุเด้อ
ใครดูคลิปนี้โชคดีแน่นอน
FC เอ้ยครับผมครับผม
คือมันจะข้ามปีหรือไหมครับท่านผู้ชม
ครับผม
จะข้ามปีหยังก็ดูแบบรวบรัดแบบเร่งด่วนเหมือนเราจะมีโชคต้อนรับปีใหม่เนาะ
อืม แมนครับ
อยากมีโชคแบบนั้นแหละครับ
บัดนี้ก็มันคล้ายๆกับว่าเป็นเหตุบังเอิญได้มื้อนี้
แม่
ที่ได้มากขอโชคขอลาภมาเพิ่งบารมีมาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อยู่ศาลเจ้าปู่สมิงดำ
แม่น
นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวขออนุญาตไปตั้งกล้อง ไปกราบไหว้นะครับท่านผู้ชมขออนุญาตนะครับท่านผู้ชมไป สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีทุกๆช่องนะครับเด้อสวัสดี
ครับผมท่านผู้ชม
FC ทุกๆท่านทุกๆคนครับ
ทุกท่านนะครับก็ มาถึงกับศาลเจ้าปู่สมิงดำนะครับ มาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
แม่
นะครับท่านผู้ชมมาขอโชคขอลาภเพิ่นอย่างช่องอำพลเนี่ยเพิ่นก็มาเที่ยสองเที่ยแล้ว ผมเนี่ยเที่ยแรก
แม่น
นะครับกับการเจ้ามือเที่ยแรกจะสังเกตเด้อถามมาเที่ยแรกเนี่ย เลขมาสิเขานะกวน
แล้วกับปู่เพิ่นก็ศักดิ์สิทธิ์นำครับบ่แน่นะครับท่านผู้ชมงวดนี้เนาะ
แม่นครับ ครับผม
ท่านผู้ชมอาจจะมีโชคกับปู่ศาลเจ้าปู่สมิงดำกับหนุ่มอางกับพี่มาวินก็ได้
แม่นครับ แม่น แม่นครับ
เพราะเป็นการมาครั้งแรกมาขออยู่ในครั้งแรกเลย
ครับผมขอนางคัตมาเด้อเพราะว่าข่อยเจ็บหัวเขา หัวเขาบ่ค่อยดี มันแบบเวลาถ้านั่นเต็มมันเป็นกระดุมเลยมันเก็บหัวเขา นะครับท่านผู้ชมมาเดี๋ยวมากราบไหว้ วันนี้ มาขอเพิ่น เอาเลขเทียบที่เอาเลขไหนดีระหว่างสองอย่างนี้
ที่ตะกี้น่ะเคยกับยาวเซียมซี่มัน เลขมันเข่าไว้เด้แต่แล้วแต่น้องอาม จังสันเซียมซี่เอาไว้ก่อนเอา หรือจะเอาเซียมซี่ก่อนไปครั้งแรก
CMC CMC
แต่น้องอามมา
CMC เอางี้ก็แล้วกัน CMC ไม่เอา
จังสันเอาตัวนี้ก็ได้
ผมขอจับเลขไข่ CMC เอาไว้
โอเคโอเค เอาสองอย่าง
ขอเลขไข่ กับ ทูบ
กับถูกสองอย่าง
เพราะว่าเป็นยังคือว่าเลขไข่กับเลขทูบ หนึ่ง ข่อยเอาของมานำสองข่อยไม่เอาเขียนมา เขียนไปไหนมานำ
อันนี้เอามาใช้ใส่โชคใส่ลาภครับ
แมน
ใส่แล้วมีง่ายดีครับท่านผู้ชม
มีงา ทำไมถึงอยากจับเลขไข่เพราะว่า ไข่ท่านผู้ชมมีเงินมีทองเอาเงินใส่นี่เลยเต็มเลยเก็บปิดไปพร้อม
แล้วครับ ปิดให้ยังดีนะครับท่านผู้ชมพ้นโชคพ้นลาภเนี่ยไปให้ท่านผู้ชม
ปูบดีให้โชคให้ลาภเจ้า แล้วปูเด้อจัดมาตรงๆโลดเดี๋ยวลูกหลานที่จับเอง งวดนี้จัดปังๆ
อากาศแห้งคำโล่งนี่ปูแห้งสนิทลมเย็นเลยครับเพอมันจะบังลมพอดี ลมจะมาฟัง
ถูกกับห้องหอม ถูกหอมเลย
ลักษณะที่ผมทำมือเนี่ยเหมือนปูไห่เด้
อ้าว41อ่ะ
ประมาณ
4กับ1
แมน ลักษณะนะบ่เคยบังทูบแบบนี้เสีย
541
แมนหรือ561ก็ได้เขามี61
เห็นหยังเป็นเลขไปเบิดนอนฝันอยู่กับเป็นเลขกินข้าวกับเป็นเลขได้น้องมาม
แมน
เนี่ยยัง เดี๋ยวเบิ่งกันแล้วกับเป็นเรื่อง
เป็นเลข ควันเด้อควันเด้อ เป็นแผ่ควันถูก นะครับท่านผู้ชมครับ มาบอกกล่าวกับปู่เจ้าสมิงดำไปพร้อมๆกันนะครับ
นะครับท่านผู้ชม
ทางบอกคุณก็ทางนโมเนี่ยทางนโมสามจบก่อน
โมสามจบ
อ่ะ ท่องคาถาเงินล้านเลยอวินขึ้นมานั่งทาง ต้องใส่แว่นก็กันเพราะว่าเป็นต้องใส่แว่น
โอ้หนังสือเป็นตัวหน่อย
อ่ะ สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุ ท่านผู้ชมเอ้ยนี่ผมมีคาถาเงินล้านมาให้พร้อมเดี๋ยว ผมสิทองคาถาเงินล้านให้ท่านผู้ชม FC ทั้งบ้านได้รับ เงินล้านนำกันสู่สุขคนเด้อครับเด้อ
ใช่บ่ยอมดับเลยเนี่ยเปิด
สาธุ สัมปติฉามิ นาสังสิโนพรหมาจะมหาเทวา สัพพยัคขาปรายันติพรหมาจะมหาเทวาอภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม วิ เตภาหุหติพุทธมหาอุนะโมพุทธัง วิระทโยวิระโคนายังวิระหิสาวิระทาสาวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธัสสะ มานีมานะพุทธัสสะสวะโหมสัมปติ ฉามิ เพ็งเพ็งพาพาหาหา
สาธุ
สาธุสาธุสาธุ บอกกล่าวกับสาธุเด้อ ปู่สมิงดำมื้อนี้ลูกหลานช่องมาวิน Channel นุบามคนเดิมอำพล Channel มื้อนี้ก็ได้มาเพิ่งบารมีมาขอโชคขอลาภหลวงปู่ ลูกหลานก็เดินทางมาไกลจากเมืองบุรีรัมย์จังหวัดร้อยเอ็ดปู่ เพราะว่าต้องการมาหามาธุระเพิ่งตั้งใจอยากมาหาปู่ ตั้งแต่หลายครั้งหลายคราวแล้วแต่ว่ามื้อนี้บ่ฮู้ว่าเป็นจังไดมันเป็นคล้ายๆกับว่าเป็นมื้อสันวันดี มื้อที่ว่าสิได้มารับโชคลาภนำปู่ คล้ายๆกับว่าปู่นี่ก็คือดลจิตดลใจให้ลูกหลานได้มาพบมาพ้อมาหา มากราบไหว้ปู่ มื้อนี้ก็ปู่ก็ให้โชคลาภส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เด้อปู่เด้อมื้อนี้ก็ได้มาดี ของงวดวันที่ 16 ธันวาคม 2565 3 โตตรงๆปังๆเด้อปู่เด้อสาธุ
แบบนี้นะครับ
นี่นะครับท่านผู้ชมนุ่มอามก็สิมาขอโชคขอลาภในการเสี่ยงทายไข่อยู่ในของนะครับเพราะว่าเซลโชคลาภนี่ขังใส่ของไปเลยเพราะว่าปู่
ครับ
เจ้าสมิงดำ
โอ้เจ้าสีดำ
เพิ่นให้แล้วก็สิเอาใส่ของเอางาบปิดอย่างดีเลยครับ
เดี๋ยวต้องเขย่าสามเทียก่อน
เพื่อนำไปฝาก
โอ้ยง่ายเอาออกง่าย
ของไม่ละ
ชึบ
ลูกแรกครับท่านผู้ชม
หมายเลข7ครับ
หมายเลข7ครับ
ไข่ลูกแรกไข่ใบแรก
หมายเลข 7
หมายเลข7ครับท่านผู้ชม
ยึบ ลูกที่สองครับ
ไข่ใบที่สองลูกที่สอง
หมายเลข5ครับ
หมายเลข5ครับ
สวย
ตามนั้นครับผม
75
75หรือ15
เดี๋ยวมาลุ้นโลกสุดท้ายกันครับ
ได้กัน หมายเลข1ครับ
751
751 751ครับท่านผู้ชม
เห็นไหมเห็นไหม
หรือ
โอ้ยว่าแมน
บอกว่าอามเจอ
157
สิคือสเตน่าว่าเนี่ย
15 อามเจอ15
15ก็เห็นแล้วนุ่มอามนี่
แมนเนี่ย
15นี่ครับ
ก็จะบอกว่าเห็น
แมน1 กับ
ท่านผู้ชม
15
5เขามาปึ๊บก็เห็นเลยครับ1กับ 5
เขามาเห็นอยู่นี่แหละครับ
นะครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ
นะครับ
มาล่องมาแกล้งมากั้งนะครับ ผมนะก็ได้เห็นกันแล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยดู
มาหอดจนได้เนาะ
เดี๋ยวไปดูเลขทูปนะครับ เพราะว่าผมยังไม่เห็นพศสางพศสางที่ไหน
เอ๊น่ากับบ่หู
พศสางเพิ่น บอกมีสางนะ
ผมมีสารมีแต่สาร
อ๋อไม่ใช่สาร
พศ สาร
พศสารเพิ่นไม่ใช่พศสางเนาะพอเพิ่นบ่มีสาง
บ่มีสาร
อ๋อไม่เพิ่นไม่มีบ่อ ไม่มีบ่อนะโอเคครับ ปู่ไม่มีบ่อนะครับเพราะว่าปู่ไม่บอกว่าพศสาง
บ่มี
บ่มีสางนะคนมีแต่สาร
เอามีบ่
บ่มี
บ่มีมีบ่
บ่มี บ่
บ่
เอาละครับท่านผู้ชม
อะไรไป
ไปดูเลขทูปกันดีกว่า
ครับ
เลขทูบเลย
แมนแล้วก็ดูเสร็จปุ๊บกลับเลยทำนั่นหลัง
ครับตามนั้นนะครับท่านผู้ชมนะ
แมนปูไปถ่ายแล้ว
บ่กลับละเอียดบ่
ครับละเอียดอยู่ ผมจะกลับละเอียดนะ
ไม่ใช่กลับเลยนะครับท่านผู้ชม
ผมดูจด ดูเสร็จปุ๊บไม่ได้กลับเลย
กลับละเอียด
กลับละเอียดโอเคตามนั้นโอเคไป
ครับ เอาตามนั้นแหละเนาะ
ตามโอเคครับ
ไปเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ
ไป เอาไว้ไปใส่ถังเขียด
อันดีไปนี่
ดีแล้วเพราะว่าช่วงนี้ต้องจับเขียดใส่ของ
แมน
ถ้าเขียดมันวะเขาจับเขียดใส่ของเลย
แม่น
ตอนนี้ขังโชคลาภไปก่อน
ขังโชว์ไปกันอันนี้ถือว่า จับหันปะเอาไว้ขังเงิน ให้ท่านผู้ชมเพิ่นได้เงินมาเพิ่นมาขัง
แมนเพราะว่าเดี๋ยวนี้ปูไปไหนเลยท่านผู้ชม
แม่พูดเหรอครับไป
ขังใส่ของเอาง่าปิดไว้อย่างดีเลยครับท่านผู้ชม
ไปครับผู้ชมโอเคครับตามนะครับ
เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ
เดี๋ยวไปดูเลขทูปด้วยกันครับ
86389ครับผมท่านผู้ชม นะครับตามนั้นครับผมเฮงๆเลยครับผมนะครับ
เอาโอกาสมาแต่มื้อนี้ก็
ไป
โชคดีครับมากกับสิ่งนั้นครับก็ได้มาขอตัว
ครับ นี่เห็นไหม ปู่สมิงดำครับผมโอเคครับตามนะครับ
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีครับ วันที่3
นี่นะครับท่านผู้ชม
นี่ก็ขอบคุณหลายครับกำลังใจที่ติดตาม
เลขทูป
คลิปนี้ลาท่านผู้ชมก่อนสวัสดีครับผม
มาดูเลขทูปด้วยกันนะครับท่านผู้ชม386นะครับท่านผู้ชม ถูก เสียงท้ายขอโชคลาภนำ ปู่สมิงดำนะครับท่านผู้ชม386และอยู่ด้านขวานี่คือธูปเก่าที่ มีผู้มาขอก้อนนานนั่นแหละนะครับท่านผู้ชม912นะครับ ตามนั้นนะครับท่านผู้ชม ปู่เจ้าสมิงดำเพิ่นก็ให้โชคให้ลาภแล้วนะครับท่านผู้ชม ครับ นะครับท่านผู้ชม สุดท้ายคลิปนี้ก็จะได้กราบลา ปู่สมิงดำไปแล้วนะครับท่านผู้ชม นะครับ สำหรับสุดท้ายคลิปนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชม FC ทั้งบ้านทั่วโลกเลยนะครับ ให้มีสุขภาพแข็งแรงโชคดีร่ำรวยปังๆต้อนรับปีใหม่กันสุขุสุขคนเด้อครับเดินทางไกลๆก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งปวง สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ